สวัสดีครับ ก็ต่อจากวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้ทำเป็นวิดีโอที่สองแล้ว คือก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดูวิดีโอก่อนหน้านี้ episode หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย ผมก็อยากให้กลับไปดูกันก่อนนะครับ มันจะได้ต่อเนื่องได้ คือวิดีโอก่อนหน้านี้มีคนบอกว่ามันไม่ค่อยมีเนื้อหาอะไรก็จริงนะครับ มีแต่น้ำก็จริงนะครับ วิดีโอนี้ผมเลยอยากจะเอาเนื้อเนื้อมาเล่าให้ฟัง ก็กลัวคนฟังเบื่อเหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงๆมันเป็นเนื้อหาที่สรุปคำอุทธรณ์ของ SEC นี่แหละที่ยื่นต่อศาลครั้งนี้นะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยทาง SEC เนี่ยจะอุทธรณ์เรื่องอะไรในคดี Ripple บ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจนะครับว่า SEC เนี่ยแพ้ในศาลชั้นต้นมาแล้วก็เลยไม่ต้องยื่นอุทธรณ์เนี่ยแหละ ก่อนหน้านี้คือ SEC เนี่ยเขาเคยยื่นในส่วนของหัวข้อที่จะอุทธรณ์ไปแล้วนะครับในฟอร์ม C เนี่ยก็ผมมาสรุปให้ฟังกันอีกรอบนึงนะครับ มาสรุปหัวข้อก่อนนะครับว่า SEC เขายื่นไปหัวข้อหลักๆมีอยู่สามข้อนะครับ มีอะไรกันบ้างที่ระบุในฟอร์ม C ในการขออุทธรณ์เรื่องแรกที่ SEC เขาอุทธรณ์ของ Ripple ก็คือเรื่องที่ Ripple เนี่ยขาย XRP ผ่านทางกระดาน Exchange นะครับ เรื่องที่สองคือเรื่องที่ Ripple เนี่ยแจกจ่ายเหรียญ XRP ให้กับพนักงานและก็คนอื่นๆ เรื่องที่สามเนี่ยคือเรื่องของการขายเหรียญ XRP บนกระดาน Exchange ของทาง Brad Garlinghouse แล้วก็ Chris Larsen นะครับ ซึ่งข้อที่สามเนี่ยเป็นการฟ้องร้องโดยตรงกับทาง Brad Garlinghouse แล้วก็ Chris Larsen นะครับโดยทาง Ripple เนี่ยได้ขอให้ศาลเนี่ยปิดในส่วนนี้เป็นความลับนะครับ ก็สรุปคือทางศาลเนาะอนุมัติให้ทำการปิดเอกสารข้อมูลความลับ แล้วก็ข้อมูลที่เป็นสิ่งที่สามารถที่จะเจาะจงถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องได้นะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับทาง Ripple อยู่แล้วนะครับ คราวนี้มาดูว่าทางเจเรมี่โฮแกนนะครับทนายความชื่อดังที่เป็นฝ่ายของ Ripple เนี่ยออกมาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับ คือว่าแกเนี่ยได้อ่านสรุปอุทธรณ์ของทาง SEC ที่ SEC ได้ยื่นให้กับทางศาลแล้วนะครับ คือมันเป็นภาษากฎหมายเนี่ยก็คล้ายๆสรุปความคิดเห็นของแกอีกทีนึงนะครับ ว่า SEC เนี่ยยื่นอุทธรณ์อะไรไปเนี่ยแกมีเหตุมีความเห็นยังไงกันบ้างนะครับ คือก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าไอ้คำสรุปคำร้องอุทธรณ์ของ SEC ในครั้งนี้เนี่ยเขาแกบอกว่ามันค่อนข้างยากลำบากสำหรับศาลนะครับ เพราะว่าตามความคิดเห็นของแกแล้วเนี่ยคดีนี้ไม่น่าจะมีการตัดสินได้นะครับ ข้อแรกก็คือการที่ SEC เนี่ยจะอุทธรณ์คำตัดสินเฉพาะกรณีของ XRP ที่ขายให้กับนักลงทุนรายย่อยในตลาดแลกเปลี่ยนเท่านั้น คือจะอุทธรณ์แค่กรณีนี้เองนะครับ ซึ่งมันไม่ได้มีแรงจูงใจอะไรในความคิดเห็นของแกนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่มีนักลงทุนรายใดที่ได้รับอันตรายหรือว่าขาดทุนจากการซื้อ XRP นะครับ แล้วก็ยิ่งจะแล้วใหญ่เลย คือตอนนี้ราคาของ XRP XRP เนี่ยขึ้นไป สาม ดอลลาร์กว่าๆแล้วนะครับ ก็จะมีแต่คนที่ได้กำไรแหละ คือความคิดของแกก็น่าจะประมาณว่ากำไรขนาดนี้ SEC ยังมาบอกว่าทำให้คนซื้อ XRP ไปแล้วเนี่ยเสียหาย ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับ อันนี้คือข้อแรก ข้อที่สองเนี่ยแกบอกว่าแกรู้สึกว่าคำตัดสินเนี่ยมันไม่น่าสนใจเลย เหมือนกับว่าคนร่างคำอุทธรณ์เนี่ยรู้ว่าร่างไปมันก็เสียเวลาไปเปล่าๆนะครับ ตัวอย่างที่แกยกขึ้นมาก็เช่นรายละเอียดเนี่ยมันมีรายละเอียดในในรายละเอียดมันมีคำตัดสินเกือบครึ่งนึงเนี่ยที่ถูกใช้ในการย้ำคำตัดสินของศาลชั้นต้นนะครับคำตัดสินส่วนไอ้ที่ลงมาเนี่ยที่เป็น ในใช้ในการย้ำของคำตัดสินของศาลชั้นต้นเนี่ยยาวเกือบเท่ากับคำตัดสินของศาลชั้นต้นเลยนะครับ คือยืดยาวมากอธิบายยืดยาวมาก แกก็เปรียบเหมือนกับการพยายามเกลี้ยกล่อมให้ผู้หญิงไปออกเดทด้วยนะครับ ซึ่งใช้เวลาครึ่งหนึ่งของคุณเนี่ยไปในการบอกเหตุผลที่เธอปฏิเสธที่จะไปเดทกับคุณก่อนหน้านี้นะครับ ข้อที่สามเนี่ยในใจลึกๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ SEC ต้องการให้ศาลอุทธรณ์พูดออกมาก็คือว่ามันไม่จำเป็นจะต้องพิสูจน์ว่าผู้ที่ซื้อ XRP เนี่ยทราบถึงคำกล่าวของ XRP ที่ว่าบริษัทจะดำเนินเพื่อเพิ่มราคาของ XRP โดยอาศัยกรณีตัวอย่างนะครับ สาม กรณีเป็นหลัก ซึ่งปัญหาที่ SEC มีก็คือจากการอ่าน สอง กรณีแรกเนี่ยพวกเขาไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นเลยว่าผู้ซื้อรับทราบว่าบริษัท Ripple เนี่ยจะดำเนินการเพิ่มราคาของ XRP นะครับ นอกจากนี้การไม่จำเป็นจะต้องแสดงการพึ่งพาหรือว่าที่เรียกว่า reliance นะครับ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ SEC เขาโต้แย้งนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากการไม่จำเป็นต้องแสดงความรู้หรือว่า knowledge นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ศาลชั้นต้นเนี่ยได้ตัดสินไปแล้วนะครับ ว่ามันไม่มีในคดีของ Ripple พูดง่ายๆคือผู้ซื้อเนี่ยรู้ว่า Ripple จะทำให้ราคาของ XRP เพิ่มขึ้น ถึงแม้จะไม่ได้บอกตรงๆนะครับกับผู้ซื้อก็ตาม เจอร์มี่โฮแกนเนี่ยคาดว่า Ripple จะทำลายข้อกล่าวหานี้ได้หากว่าไปถึงตรงจุดนั้นแล้วนะครับ คือมีการพูดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ข้อที่สี่เนี่ยคือกรณีที่ดีที่สุดของ SEC ก็น่าจะเป็นกรณีของ Aquasonic นะครับ แต่สิ่งที่ SEC เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีนี้คือสิ่งที่แกเรียกว่า Frankenstein นะครับ ร่วมกับคำตัดสินคดีที่ช่วยเหลือพวกเขาได้ทั้งคู่ ให้ดู ห้าแปดสองแปดสาม ที่ด้านล่างนะครับ นั่นหมายความว่า SEC เนี่ยต้องไปรวบรวมประโยคให้เป็นประโยคเดียวจากข้อความสองหน้ารวมเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งมันไม่ดีสำหรับ SEC เลย และยิ่งแย่เข้าไปอีกเมื่อคุณอ่านคดีนี้ คุณจะรู้ว่านักลงทุนเนี่ยรู้แน่ชัดว่าใครเป็นผู้ขาย และคำสัญญาคืออะไรนะครับ คือมันไม่เหมือนในกรณีของ Ripple แล้วก็คาดหวังให้ Ripple เนี่ยแยกแยะคดีนี้ให้ให้กระจ่างได้เช่นกันนะครับ ข้อที่ห้า เจเรมี่ โฮแกนเนี่ยแกรู้สึกตกใจเล็กน้อยนะเพราะแกไม่ได้คิดเกี่ยวกับคดีนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว คือการที่ SEC เนี่ยไม่สามารถรวบรวมหลักฐานนะครับที่สมเหตุสมผลใดๆลงในบันทึกได้ได้ว่าผู้ซื้อปลีกหรือว่ารายย่อยที่ซื้อ XRP เนี่ยจริงๆไม่รู้เกี่ยวกับ Ripple แล้วก็คำสัญญาของบริษัทของพวกเขาที่เป็นผู้ซื้อนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากคำให้การหลายพันฉบับที่ทางทนายความดีตันนะครับ คือทนายที่ชื่อจอห์นอีดีตันที่ไปสมัครเป็นวุฒิสมาชิก แต่ว่าก็ไม่ได้รับเลือกนะครับ อันนี้คือทางดีตันเขาส่งมา คือแกไม่เข้าใจว่าทำไม SEC ถึงไม่พยายามโต้แย้งหลักฐานเหล่านั้นนะครับ แม้ว่าจะเป็นการที่จะทำเผื่อไว้สำหรับ SEC ก็ตาม แต่เมื่อแกมองย้อนกลับไปแล้วก็เป็นสิ่งที่แกบอกว่าดูชัดเจนนะแล้วก็พระเจ้าเท่านั้นที่จะรู้ว่าแกเคยมีช่วงเวลาหนึ่งในศาลที่แกรู้ตัวทันทีว่าแกลืมพิสูจน์ส่วนหนึ่งของคดีนะพูดง่ายๆว่า SEC เนี่ยอาจจะลืมหรือน่าจะลืมหรือไม่ก็พยายามที่จะไม่อุทธรณ์ในส่วนนี้นะครับและสุดท้ายนี้บทสรุปนี้เน้นย้ำถึงอันตรายของการอุทธรณ์คดีนี้ต่อ SEC นะครับลองสมมุตินะครับว่ามันดำเนินต่อไปด้วยความห่วยแตกอันนี้คือเจเรมี่โฮแกนบอกนะครับแล้วทางศาลเนี่ยยืนยันคำตัดสินเกี่ยวกับการขายปลีกซึ่งเจเรมี่โฮแกนแกก็มั่นใจแล้วก็กล้าเดิมพันตามสิ่งที่แกได้เพิ่งอ่านมาเนี่ยแหละว่าศาลน่าจะยืนยันตามคำตัดสินเดิมของศาลชั้นต้นนะครับ กลายเป็นว่าต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่า SEC เขาแพ้คดีนี้อีกนะจะทำให้ SEC เนี่ยเป็นคนที่บังคับใช้กฎหมายนั่นแหละที่จะต้องเป็นคนพิสูจน์ความรู้เกี่ยวกับคำชี้แจงส่งเสริมการขายนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นความพยายามที่มันสิ้นเปลืองแล้วก็ต้นทุนสูงสำหรับ SEC นะครับเจเรมี่โฮแกนยังทิ้งท้ายไว้ว่าข้อเท็จจริงที่ไม่ดีเนี่ยทำให้เกิดกฎหมายที่ไม่ดีและสิ่งเหล่านี้มันไม่ดีเลยสำหรับ SEC นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยการอุทธรณ์ยิ่งทำให้ Ripple มีช่องทางในการโต้แย้งว่า สัญญาการลงทุนต้องมีภาระผูกพันตามสัญญาซึ่งเป็นช่องทางในการโต้แย้งต่อหน้าศาลนะครับซึ่งอาจจะทำให้ SEC ในปัญหาได้หากเกิดการแพ้คดีต่อ Ripple แล้วก็ข้อโต้แย้งเนี่ยมันจะยิ่งดีสำหรับ Ripple ด้วยนะครับเพราะว่าการขาย XRP นั้นไม่ได้มีสัญญาในการลงทุนดังนั้นเนี่ย SEC จึงไม่มีอำนาจในการควบคุมนั่นเองนะครับนอกจากทาง SEC จะพิสูจน์กับศาลได้ สำหรับฉันก็คือเจเรมี่โฮแกนนะแกก็บอกว่ามันดูไม่สมเหตุสมผลไม่มีเหตุผลนะครับแต่แกก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางแกรี่เกนเซอร์แล้วก็ทางคณะกรรมการพรรคเดโมแครตอีกสองคนเนี่ยคือแกรี่เกนเซอร์เนี่ยเป็นเดโมแครตนะครับส่วน Ripple เนี่ยสนับสนุนทางริพับลิกันของทางทรัมป์เต็มตัวอยู่แล้วสนับสนุนเงินไปเยอะมากด้วยนะครับแกบอกว่า สองสาม คนเนี่ยแหละที่รู้ดีในเหตุผลในการตัดสินใจการอุทธรณ์ครั้งนี้นะครับซึ่งก็หมายความว่ามันเหมือนน่าจะมีอะไรอยู่เบื้องหลังนั่นแหละ อ่าแล้วก็ยังแซวด้วยนะครับว่าแกรี่เนี่ย กับอีกสองคนเนี่ยก็น่าจะกำลัง brushing up ก็คือปัดฝุ่นเรซูเม่สำหรับยื่นสมัครงานใหม่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความคิดเห็นของเจมี่โฮแกนหลังจากที่แกได้อ่านสรุปของ SEC จบนะครับเอาว่าที่ผมฟังฟังดูจากหลายๆคนที่คอมเมนต์ในโพสต์ของแกเนี่ยก็เหมือนว่าไม่มีอะไรน่าจะเป็นห่วงนะครับมันไม่เหนือนอกความคาดหมายแล้วก็กลายเป็นดูเหมือนว่าสรุปเนี้ยทำออกมาได้ไม่ค่อยดีด้วยซ้ำไปนะครับคือ SEC ทำสรุปนี้ออกมาเนี่ยมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ อ่าก็เพราะว่าคือก่อนหน้านี้แพ้คดีมาแล้วถ้ายังไม่มีข้อมูลอะไรใหม่ๆมาหักล้างครับหรือว่ามีอะไรใหม่ๆมีอะไรเด็ดๆออกมายื่นต่อยื่นอุทธรณ์ต่อศาลเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่เรื่องง่ายสำหรับทาง SEC นะครับที่จะชนะคดี พลิกกลับมาชนะคดีได้นะในการต่อสู้คดีครั้งนี้ ก็อย่างที่หลายคนว่ากันนะครับว่าการยื่นอุทธรณ์เนี่ยอาจจะเป็นการแค่ยืดระยะเวลาหรือเป็นการขู่นะครับ เพราะเดิมคือ สี่ ปีที่ลากมาเนี่ยลากมาจนถึงวินาทีสุดท้ายเนี่ยก็อยากจะลากต่อไปอีกให้ยาวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ หรืออาจจะเป็นแค่การขู่เพื่อให้เกิดการยอมความกันนอกศาลครับอยากเรียกเงินแพงๆจาก Ripple นะครับ คือเดิมศาลชั้นต้นตัดสินให้แค่ไอ้ Ripple จ่ายแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญจากที่ SEC เนี่ยอยากได้ค่าปรับที่เรียกร้องคือ สองพัน ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งมันไร้เหตุผลมากๆนะครับส่วนนี้ทาง Brad Garlinghouse ซี อี โอ Ripple เองก็รีทวีตโพสต์ของ Jeremy Hogan เนี่ยแล้วก็คอมเมนต์ด้วยประโยคที่ว่าคำจำกัดความของคำว่า insanity หรือว่าที่แปลว่าบ้าเนี่ยครับคือการทำอะไรซ้ำๆเหมือนเดิม แล้วก็หวังผลที่มันแตกต่างครับอันนี้ Brad Garlinghouse ก็น่าจะหมายถึง SEC ของ Gary Gensler เนี่ยแหละนะครับที่ทำอะไรซ้ำๆแล้วหวังว่าจะชนะ Ripple เอาว่ามาดูราคากันต่อเพลินๆกันแล้วกันนะครับ ดูเหมือนว่าการอุทธรณ์เนี่ยไม่ค่อยจะมีผลต่อราคาของ XRP มากนะครับ เพราะว่า Bitcoin เองก็ร่วงลงไปตาม XRP นะครับ หรือว่า XRP ร่วงตาม Bitcoin นั่นแหละ แต่ยังไงก็คงจะต้องรอฟังฝั่งฝรั่งให้ตื่นกันก่อนนะครับ แต่ที่ดูมาเนี่ยฝรั่งก็นอนดึกกันเยอะนะครับ เพราะอาจจะเรื่องไอ้สรุปอุทธรณ์เนี่ยแหละเห็นคุยกันยาวมาเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามวิดีโอกันนะครับ วันนี้ลาไปอีกรอบหนึ่งรอบสองละ ถูกใจยังไงไม่ถูกใจยังไงก็เม้นไว้ได้เลยนะครับ ผมทำช่องเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็มี XRP เป็นหลักอยู่ในพอร์ตอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ติดตามข่าวพวกนี้มาตลอดหลายปีนะ พอมันมีความคืบหน้าพวกนี้ก็อยากจะเล่าให้ใครสักคนได้ฟังนะครับ ก็เป็นแบบนี้มาตลอด วันนี้ผมลาไปก่อน มีอะไรคืบหน้าจะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีครับ สวัสดีครับ